สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งครูเคทเลาะ and เลิร์นเที่ยวสบายๆสไตล์ครูเคทเที่ยวไปศึกษาสถานที่มีความรู้ไปด้วยกัน ช่วงนี้โควิดเราเที่ยวไทยกันดีกว่านะคะ ไทยไม่เที่ยวไทย ไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเรา ช่วงนี้ไปฟังเสียงคลื่นสบายๆหูกันนิดนึงค่ะ เกาะภูเก็ตถือว่าเป็นเกาะที่อยู่ทางตอนใต้สุดของไทยนะคะ มีแหลมชื่อดังซึ่งใครๆจะต้องได้ยินมาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลย คือแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต เป็นจุดที่จะต้องไปเช็คอินห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เนื่องจากว่าแหลมพรหมเทพนี้ถือเป็นจุดสุดท้ายของประเทศไทย ที่พระอาทิตย์จะโบกมือ bye bye ประเทศไทยไปแล้วนะคะ แหลมพรหมเทพนี้เขาบอกว่าถือเป็นหยินหยางของประเทศเราเลยทีเดียวนะคะ จะงอยที่ยื่นออกไปในทะเลนี้ถือว่าเป็นปากมังกรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ไปอย่าลืมไปสวัสดีแหลมพรหมเทพนะคะ ช่วงที่ครูเคทไปถึงก็เป็นช่วงมรสุมพอดีเลยนะคะ ได้มีโอกาสถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกพอดิบพอดีเลย หลังจากนั้นก็ได้น้ำมนต์จากฟากฟ้าเปียกปอนไปตามๆกันค่ะ แต่ก็เป็นเวลาที่ควรจะเช็คอินเข้าโรงแรมแล้วล่ะค่ะ โรงแรมที่เราเลือกพักคือโรงแรมภูเก็ตซิเลรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ อยู่บริเวณอ่าวซิเรก็ถือว่าเป็นอ่าวที่เป็นส่วนตัวแล้วก็เป็นธรรมชาติทีเดียวนะคะ ห้องพักหันหน้าออกสู่ทะเล โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ช่วงนี้ราคาเป็นกันเองสุดๆ อย่าลืมไปเที่ยวละคะ เช้าแรกของทริปนะคะครูเคทเลือกที่จะไปกราบนมัสการพระวัดฉลองค่ะ หลวงพ่อแช่ม ซึ่งโด่งดังมากในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ประวัติความเป็นมาของวัดนี้ไม่ธรรมดานะคะ รับชมในคลิปค่ะ
มาภูเก็ตอย่าลืมมากราบวัดฉลองนะคะ หลวงพ่อแช่มค่ะ เป็นวัดประจำของคนภูเก็ตไปดูข้างในกันค่ะ ในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ชาวจีนที่มาอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินภูเก็ตเนี่ย ตอนนั้นทำตัวเป็นอั้งยี่ซ่องโจรค่ะ ประชาชนต้องหนีเข้าป่าเลยนะคะ แล้วก็ได้หลวงพ่อแช่มนี่แหละค่ะ ที่ทำผ้าประเจียดสีแดงโพกหัว แล้วก็ทำให้คนที่ไปรบกับคนจีนช่วงนั้นนะคะ ที่เป็นโจรอั้งยี่เนี่ยชนะหมดเลยแล้วเราก็ได้ดินแดนคืนมา ถือเป็นการชนะของคนไทยใน
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อแช่มจึงเป็นเรื่องของการปราบมาร ชนะมาร ชนะอุปสรรคต่างๆค่ะ
แถมที่นี่ยังมีพระมหาธาตุเจดีย์ขนาดใหญ่ สวยละไมคล้ายพระธาตุพนมเลยนะคะ ดูสิคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
กราบนมัสการพระวัดฉลองจนเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มไล่เก็บหาดค่ะ ขอแนะนำหาดที่อยู่ไม่ไกลคือหาดกะตะค่ะ ไปชมคลิปกันค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้นะคะ มาเที่ยวภูเก็ตกันค่ะ และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวมากคือ หาดกะตะค่ะ กะตะมีกะตะน้อยกะตะใหญ่นะคะ แต่อยู่ไม่ได้ไกลกัน ทะเลสีเขียวมาก ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ หาดกะตะเนี่ยจะถือว่าเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมไม่ได้ขาดสายเลยล่ะค่ะ เรียกว่าหัวกระไดบ้านไม่แห้งเลยทีเดียว แต่ช่วงนี้ก็ต้องถือว่าซบเซาจริงๆค่ะ คนน้อยมาก กวาดสายตาไปมานะคะ ก็ต้องมาเจอกับเจ้า ดอกผักบุ้งทะเล โอ้โห ดูดอกสิคะ แหมธรรมชาติช่างสรรสร้างนะคะ ดอกสีม่วงสะดุดตาจริงๆ แล้วก็มาขึ้นอยู่ข้างทะเลนะคะ สรรพคุณของเขาทุกคนคงรู้ดีนะคะ ถ้าใครว่ายๆน้ำอยู่เนี่ย แล้วเจอกับแมงกระพรุน ต้องวิ่งเข้าหาผักบุ้งทะเลเลยค่ะ จะต้มเอาดอกหรือเอาใบมาต้มก็ได้นะคะ แล้วก็ชโลมอาบก็ได้นะคะ แก้พิษได้ชะงักงันทีเดียว
นอกจากหาดกะตะนะคะ ยังมีหาดอีกมากมาย รายล้อมรอบเกาะภูเก็ตนะคะ อย่างหาดกะรน หาดสุรินทร์ หาดไม้ขาว แล้วก็หาดป่าตองนะคะ ทุกที่เนี้ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็น่าท่องเที่ยวมากมายเลยล่ะค่ะ ระหว่างที่ขับรถเลาะรอบหาดนะคะ สายตาก็ไปสะดุดกับพระพุทธรูปองค์หนึ่งค่ะ อยู่บนเหนือยอดเขาคีรีค่ะ องค์ใหญ่สีขาวตระหง่านมากเลย มองได้ สามร้อยหกสิบ องศารอบเกาะเลยนะคะ เราไปชมวัดนี้กันเลยค่ะ
มาภูเก็ตนะคะ อย่าลืมมานมัสการพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคีรีค่ะ อยู่บนยอดเขาคีรีนะคะ พื้นที่ สี่สิบสอง ไร่นะคะ พระนี่โอ้โหดูตังงานอลังการมากค่ะ พระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคีรี หน้าตักกว้างกว่า ยี่สิบห้า เมตร สูง สี่สิบห้า เมตร อยู่ในอาณาบริเวณพื้นที่ของกรมป่าไม้นะคะ มากกว่า สี่สิบสอง ไร่ ว่ากันว่าสามารถมองได้ทั่วทุกทิศทางของเกาะภูเก็ต สามร้อยหกสิบ องศา จะมองเห็นองค์พระได้ทั่วถึงค่ะ พระพุทธรูปปางมารวิชัย องค์หินอ่อนสีขาว ประดิษฐานอยู่เหนือยอดเขาคีรี ลองดูวิวโดยรอบนะคะ สวยงามอลังการตระหง่านมากเลย มองไปนี่จะเห็นทะเล ลายรอบ เป็นวิวที่สุดวิเศษจริงๆค่ะ ว่างๆต้องมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ
จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่จะขอแนะนำให้ไปนะคะ ถ้าไปทริปภูเก็ต ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามบินภูเก็ตนะคะ คือสะพานรักสารสินค่ะ จริงๆสะพานนี้มีประวัติความเป็นมายาวนานนะคะ แล้วก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ของความรักอมตะของชายหญิงคู่หนึ่ง ทำคลิปมาฝากไปชมกันค่ะ
มาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ สะพานรักสารสิน สะพานซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างพังงาและภูเก็ต สะพานนี้มีตำนานค่ะ เป็นตำนานที่น่าสนใจด้วย สะพานสารสิน สะพานนี้เป็นตำนานแห่งความรักของชายหญิงคู่หนึ่ง ที่มีฐานันดรที่แตกต่างกัน และโดนกีดกันจากครอบครัว เขาใช้ผ้าขาวม้าสองผืนผูกรวบตัวไว้ด้วยกัน และกระโดดจบชีวิตตัวเองที่กลางสะพาน รักแท้มิอาจพรากเขาทั้งสองแยกจากกันตลอดกาล อานิสงส์ของสะพานสารสิน ซึ่งตอนนี้ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลเลยนะคะ และแถวนี้ก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่ห้ามตกปลาห้ามทอดแหค่ะ เป็นสถานที่แห่งความรัก ได้อานิสงส์ไปถึงสัตว์น้ำ ทำให้ตรงนี้มีพื้นที่เขียวมากๆเลยนะคะ น้ำทะเลสีเขียวมากค่ะ
เอาละค่ะ หวังว่าจะมีความสุขกับทริปเลาะ and Learn สไตล์ครูเคทนะคะ ปิดท้ายด้วยคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆนะคะนำมาฝากน้องๆเช่นเคยค่ะ Beach Beach ชายหาด ชายทะเล Bridge Bridge สะพาน Breakfast Breakfast อาหารมื้อเช้า Statue Statue รูปปั้น เอาละค่ะสำหรับทริปเที่ยวภูเก็ตครั้งนี้นะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจจุดประกายให้ใครหลายๆคน ที่อยากจะเที่ยวไทยในตอนนี้ ลองไปเที่ยวภูเก็ตดูนะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูเคทนะคะ และสัญญาว่าจะหาทริปดีๆ รวมทั้งความรู้ดีๆ สไตล์เที่ยวไปเรียนรู้ไปสไตล์ครูเคทครั้งนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ